ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงควรกด Navia นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่าทำไมคุณถึงควรกด Navia เหตุผลข้อแรกก็คือเป็นตัวละครที่เทพตั้งแต่ C0 ครับ ข้อนี้ผมยอมรับเลยครับว่าทีแรกเนี่ยผมแทบไม่สนใจ Navia เลยด้วยซ้ำแต่ตอนตู้กาชาตู้แรกของ Navia มา ผมก็ได้ไปทดลองเล่นก่อน ซึ่งผลจากการทดลองเนี่ยมันก็ทำผมเหวอไปเลยครับ เพราะ damage ที่ทำได้เนี่ยมันแตะหลักแสนทั้งที่ของที่เขาใส่มาให้เนี่ยมันก็เป็นแค่ของจับฉ่ายเท่านั้น แค่นั้นแหละครับ ผมรีบไปกดมาเลย ซึ่งหลังจากที่ผมได้ Navia มา แล้วก็เอามาปั้นดีๆแล้วเนี่ย damage ที่ทำได้เรียกได้ว่าแรงสะใจเลยครับ และผมก็ขอพูดไว้เลยนะครับว่า Navia ของผมเนี่ยเป็น Navia C0 ไม่มีประจำตัวนะครับ เหตุผลข้อที่ 2 เป็นตัวละครที่มี mechanic ไม่เหมือนใครครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วในคลิปตัวละคร 16 ตัว ว่า Navia นั้นเนี่ยเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมณปัจจุบันที่มีการเล่นกับปฏิกิริยาตกผลึก ซึ่งการเล่นกับปฏิกิริยาตกผลึกของ Navia เนี่ยก็คือเมื่อ Navia เก็บผลึกได้ Navia จะนำผลึกที่เก็บได้มาเสริมความแรงให้กับ skill ธาตุครับซึ่งสามารถเสริมได้สูงสุดถึง 6 ขั้นกันเลยทีเดียว เหตุผลข้อที่ 3 เป็นตัวละครที่ไม่ต้องฝึกเยอะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าคุณผู้ชมคิดยังไง แต่สำหรับผมเนี่ยสิ่งที่ควรฝึกตอนได้ Navia มา มันมีแค่การฝึกเล็งให้ดีแค่นั้นเลยครับ เพราะ skill ธาตุของ Navia เนี่ยต่อให้มันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่ออยู่ประชิดศัตรูก็จริง แต่สาเหตุที่ผมบอกว่ามันต้องฝึกเล็งเนี่ยมี 2 เหตุผลครับ 1 คือในบางสถานการณ์มอนมันไม่ได้อยู่รวมกันครับทำให้ถ้าเราอยากให้มอนมันโดนกันทั่วหน้าเนี่ยก็อาจจะต้องเล็งนิดนึงครับ และก็2เนี่ยก็คือการเล็งก่อนยิงจะช่วยให้ Navia ทำการดูดผลึกธาตุเข้ามาหาตัวแบบอัตโนมัติทำให้เราไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าไปเก็บนั่นเองครับ เหตุผลข้อที่ 4 เป็นตัวละครธาตุหินที่ยืดหยุ่นด้านการจัดทีมครับ สำหรับข้อนี้เนี่ยด้วยความที่ Navia เป็นตัวละครที่เล่นกับปฏิกิริยาตกผลึกทำให้ทีมของ Navia เนี่ยจะจัดทีมไม่เหมือนกับตัว damage ธาตุหินตัวอื่นครับโดยในขณะที่ตัว damage ธาตุหินตัวอื่นถ้าไม่จัดแบบ3หินก็จัดแบบ4หิน แต่สำหรับของ Navia เนี่ยก็จัดแบบ2หิน และก็อีก2ช่องที่เหลือเนี่ยก็ใส่เป็นตัวละครที่ธาตุหินสามารถทำปฏิกิริยาตกผลึกได้ครับนั่นจึงทำให้ Navia เป็นตัวละครธาตุหินที่มีความยืดหยุ่นด้านการจัดทีมครับ และเหตุผลข้อที่ 5 ก็คือเป็นตัวละคร damage ธาตุหินที่ดีที่สุดในปัจจุบันครับ โดยเหตุผลที่ Navia เป็นตัวละคร damage ธาตุหินที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนี่ยหลักๆก็มาจากความยืดหยุ่นในการจัดทีมนั่นแหละครับเพราะมันทำให้ทีมของ Navia สามารถไปได้หลายสถานการณ์มากกว่าทีมหินปกติ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่มอนที่เราต้องสู้มันมีเกราะธาตุแถมนอกจากเรื่องการจัดทีมแล้วเนี่ย damage ที่ Navia ทำได้เองก็จัดว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน ซึ่งถ้าเราปั้นดีๆ damage ตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปได้ถึง 200,000 หรือ 300,000 เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูดก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับและถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ